ไม่ทำงานนี้ก็ไปขายบริการ ไม่ทำก็โดนทำร้ายร่างกายโดนตีเสียใจที่แบบเราคิดน้อยไป ตอนนั้นคิดถึงบ้านมาก
การค้ามนุษย์ถือเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงรูปแบบใหม่ของประเทศไทย และเป็นประเด็นที่หลายประเทศทั่วโลกให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เนื่องจากการค้ามนุษย์เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง เป็นการลดทอนศักดิ์ศรีและคุณค่าความเป็นมนุษย์ อีกทั้งยังเป็นต้นเหตุนำไปสู่ปัญหาอื่น เช่น ปัญหาอาชญากรรม ปัญหายาเสพติด ปัญหาการลักลอบเข้าเมือง ปัญหาการค้าประเวณี และปัญหาต่อเด็กและเยาวชน ปัจจุบันกระบวนการค้ามนุษย์ได้ปรับรูปแบบวิธีผ่านช่องทางออนไลน์ เพิ่มมากขึ้นอาทิ การค้าประเวณีโดยใช้ช่องทางออนไลน์ และรูปแบบการหลอกลวง โฆษณาจัดหางาน ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อชักชวนให้ผู้เสียหายให้ไปทำงานต่างประเทศ
เพิ่งเรียนจบใหม่ด้วยค่ะตอนนั้นก็ หางานทำไปสมัครงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็แบบหางานในอินเทอร์เน็ตด้วยก็ไปเจองานแอดมินเว็บไซต์อะไรเงี้ยก็สนใจเขาบอกว่าได้เงินดีเป็นแอดมินอะไรเงี้ย เราก็โอเคตกลงไปทำเราก็ไปดูทางเขาก็ติดต่อกลับมาบอกว่าต้องไปทำที่ต่างประเทศนะที่เมียนมานะอะไรเงี้ยเราก็ไปก็เห็นแบบด้วยเงินมันเยอะอะพี่เราไม่ได้คิดอะไรมากเลยพอไปถึงใช่ป่ะเขาก็ยึด โทรศัพท์เรายึดกระเป๋าของส่วนตัวที่เราจะต้องใช้ติดต่อสื่อสารแบบบัตรประชาชนอะไรเลยเขาก็เอาไปหมด ก็เขาก็บังคับเลยว่างานที่ทำคือกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะต้องแบบ โทรต้องทำยอดต้องแบบหลอกลวงคนไทยเข้ามาหรือไม่ก็แบบไปหลอกล่อเอาเงินเขามาอะไรอย่างเงี้ยต้องทำเป้าตามที่เขาสั่งเขาบังคับเราทำอะไรเราก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ทำก็โดนทำร้ายร่างกายโดนตีถ้าไม่ทำงานนี้ก็ไปขายบริการซึ่งมันแบบน่ากลัวมาก ตอนนั้นคิดถึงบ้านมากก็เสียใจที่แบบเราคิดน้อยไปกับงานอะไรอย่างนี้ แล้วก็ โชคดีค่ะที่ตอนนั้นที่แบบทางการไทยกับทางทหารเมียนมาเขาบุกเข้าไปช่วยเหลือก็เลยได้รอดกลับมารู้สึกว่าดีใจมากแบบเป็นโอกาสที่ดีมากที่เราแบบได้กลับมา ไม่อยากจะไปแบบที่นั่นอีกแล้วก็อยากฝากน้องๆแล้วก็คนที่กำลังมองหางานทำอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าดูในอินเทอร์เน็ตก็ต้องเช็คให้ดีให้รู้ข้อมูลที่ไปที่มาดูว่ามีตัวตนจริงไหมสามารถแบบสืบข้อมูลได้ไหมในเบื้องต้นอะไรเงี้ยค่ะหรือถ้ามันมีการที่ต้องไปทำงานต่างประเทศก็ต้องดูให้ดีๆว่าถูกกฎหมายไหมหรือปลอดภัยไหมอะไรเงี้ยค่ะถ้าหากว่าเราไม่ ไม่ดูข้อมูลไม่หาข้อมูลแล้วก็เชื่อในจำนวนเงินที่มากๆอะไรเงี้ยเราอาจจะตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ได้
การค้ามนุษย์เกิดขึ้นรอบตัวเรา เราต้องตระหนักและรู้เท่าทันการค้ามนุษย์รูปแบบใหม่ ที่เกิดขึ้นจากสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยจากการค้ามนุษย์ และไม่ถูกล่อลวงเข้าสู่กระบวนการค้ามนุษย์ พบเห็นการค้ามนุษย์สามารถแจ้งได้ที่สายด่วน 1191 กองบังคับการปราบปรามผู้กระทำผิดการค้ามนุษย์ และศูนย์ความช่วยเหลือสังคม สายด่วน 1300 ตลอด 24 ชั่วโมง